พระพิฆเนศปางนั่งบัลลังก์เสวยสุข ศิลปะอินเดียใต้ เนื้อเรซิน แต่งแบบงาช้างหินอ่อน ผ่านพิธีใหญ่ ปลุกเสก เบิกเนตรจากพราหมณ์ผู้รู้เรื่องเวท ณ ริมฝั่งแม่น้ำคงคา โดยอาจารย์ใหญ่สวามีเดสดัตกิรี พลังเข้มขัง ขจัดอุปสรรคทั้งปวง เหมาะสำหรับนักเรียน นักศึกษา ครูบาอาจารย์ นักแสดง ข้าราชการ หรือผู้ที่ปรารถนาความมั่งคั่งและความสำเร็จในชีวิต สามารถบูชาได้ในราคาองค์ละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดต่อบูชาได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม เฉพาะ หนึ่งร้อย สายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้ บูชาเพียงองค์ละ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น มหาเทพผู้นำพาความสำเร็จสู่ชีวิตคุณ เทวรูปองค์พระพิฆเนศปางห้าเศียร ศิลปะอินเดียใต้ เนื้อเรซิน แต่งลายงาช้างหินอ่อนส่งตรงจากอินเดีย ผ่านพิธีใหญ่ ปลุกเสก เบิกเนตรแบบฮินดูโบราณอย่างถูกต้อง ณ ริมฝั่งแม่น้ำคงคาอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เมืองฤาษีเกตประเทศอินเดีย โดยอาจารย์ใหญ่สวามีเดสดัตกิรี พราหมณ์ผู้รู้เรื่องเวทจากประเทศอินเดีย และกูรูด็อกเตอร์ไมล์ร่วมอธิษฐานจิต การบูชาพระพิฆเนศปางห้าเศียรนี้ หมายถึงรอบรู้ในสรรพสิ่ง ดึงดูดมหามงคลรอบด้าน โน้มนำความสำเร็จในกิจการการค้า การงาน ครอบครัว นำความสุขทุกด้านมาสู่ชีวิตคุณ อีกในหนึ่งคือความสำเร็จไร้คู่แข่ง ปราศจากอุปสรรค นำเกียรติยศชื่อเสียงมาสู่คุณและครอบครัว บูชาได้ในราคาองค์ละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดต่อบูชาได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม เฉพาะ หนึ่งร้อย สายแรกที่โทรเข้ามาในตอนนี้ บูชาเพียงองค์ละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ